รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นทั้งฟาร์ม เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นทั้งที่พักนะคะรับรองได้เลยว่าคุณผู้ชมนะคะที่มาเที่ยวจะต้องสุขกายสบายใจสบายดี เพราะว่าที่นี่คือสบายดีคาเฟ่ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับพี่กรณ์เจ้าของสบายดีคาเฟ่รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มแล้วล่ะค่ะพี่กรณ์สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
พี่กรณ์ค่ะชื่อที่นี่สบายดีคาเฟ่
ใช่
รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มฟังแล้วแบบดูครบเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ที่นี่มีกี่โซนคะ
มี3โซนครับผม
ค่ะ
จะมี1โซนส่วนคาเฟ่ไอ้ตัวนี้จะเป็น indoor จะมีแอร์นะครับผมและโซนที่2ก็จะเป็นโซน
อืม
outdoor ก็จะเป็นบ่อน้ำกระท่อมแล้วก็มีใกล้ชิดธรรมชาติครับผมและโซนที่3 ก็จะเป็นที่พักรีสอร์ทจะอยู่ด้านหลังของเรา
ค่ะ อืม
ครับผม
อ๋อได้ข่าวว่าที่นี่มีฟาร์มด้วยให้ทำกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมคะในฟาร์มจะมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ครับผม ก็จะมีสัตว์เลี้ยงมีกระต่ายแล้วก็มีแพะที่ป้อนนมแล้วก็มีควาย
ค่ะ อ่าอยากรู้ว่าที่นี่ค่ะที่สบายดีเนี่ยมีทั้งหมดพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
ใช่ พื้นที่อยู่ที่35ไร่ครับผม
35ไร่โอ้โหถือว่าใหญ่มากเลย
ใช่ ครับผม
แล้วที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
ที่นี่เปิดมา6 ปีแล้วครับผม
6 ปีแล้ว
ใช่
ทำไมถึงเริ่มทำสบายดีคาเฟ่
คือเริ่มจากความชอบส่วนตัวอยากทำแล้วก็ชอบเป็นคนชอบดื่มกาแฟ
ค่ะ อืม
พอคนชอบดื่มกาแฟปุ๊บเนี่ยเราก็เลยอยากจะทำร้านคาเฟ่เล็กๆทำเป็นของตัวเองเลยปุ๊บพอวันหนึ่งกระแสตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีเราก็เลยพัฒนาต่อยอดต่อเติมมาจนมาเป็นโซน
ค่ะ
indoor outdoor แล้วก็ขยับมาเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีแปลงผักอยู่ด้านหลังแปลงผักตัวนี้เพื่อจะส่งวัตถุดิบเข้าไปในครัวหรือหลังบ้านเรา
อ่า
ทั้ง สาขาลพบุรีสาขากรุงเทพและบวกด้วยสถานการณ์ผักมีราคาแพงเราเลยพัฒนาต่อยอดเพื่อจะมาปลูกเองนำเข้าครัวของเราเองครับผม
โอ้โหเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มินน่าจะมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างให้ทำ
ครับผมใช
เยอะเลยใช่ไหมคะโอ่เควันนี้มินพร้อมที่จะเป็นลูกสาวชาวไร่
ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปเลยครับผม
พร้อมทำกิจกรรมแล้วค่ะ โอเคค่ะ จากทางเข้านะคะเข้ามานะเราก็จะสามารถเห็นตรงนี้เป็นส่วนของคาเฟ่ซึ่ง่เข้ามาเนี่ยมีสัมผัสได้ถึงความอลังการความแบบความมีความ
ใช
loft นิดนึงอยากจะให้อธิบายหน่อยค่ะว่าคอนเซปต์ของคาเฟ่ตรงนี้เนี่ยเรามีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะพี่
คอนเซ็ปต์ของคาเฟ่เนี่ยคือเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอบาร์เจอเคาน์เตอร์โซนนี้จะเป็นโซน
อ่า
indoor
ค่ะ
ใช่จะเป็นแอร์ด้วยสภาวะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะนั่งแอร์เย็นๆได้แบบสบาย
ซึ่งตรงนี้ก็ตกแต่งแบบสไตล์ loft นะคะเห็นโคมไฟอันนี้คืออลังการ <laughs> อลังการมากเราก็จะมีเมนูเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ๆใช่ เสียงกะหรี่ อืมสวยสวยครับผม ครับผม เมนูเครื่องดื่มก็จะมีหลากหลายก็มีพวกกาแฟสดน้ำผลไม้ปั่น
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวกอิตาเลียนโซดาต่างๆถ้าเครื่องดื่มต้องสั่งคือชาเขียว
อ่า ชาเขียว
ใช่เราก็จะเรียกว่าเป็นชาเขียวมัทฉะ
อืม
ถือว่าเป็น signature ของเครื่องดื่มได้เลยครับผม
อันนี้คือส่วนแรกคือส่วนของ indoor อยากจะเห็นส่วนที่เป็นส่วนของ outdoor ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วพามินไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับผม
โอเคค่ะทางไหนคะ
ทางนี้เลยครับผม
โอเคค่ะ โอ้โหเห็นซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้ข้างๆมีต้นไม้ต้นเล็กๆเยอะไปหมดเลยอันนี้เราตั้ง่ใจจะทำเป็นซุ้มอะไรหรือเปล่าคะ
ใช ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มมะเขือเทศให้เขาเลื้อยขึ้นมาใช่แล้วเราจะได้ถ่ายรูปแล้วบางทีเลื้อยขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเด็ดทานเป็นส้มตำสลัดก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ให้ลูกค้าได้เด็ดมา กลับบ้านได้ครับผม
โอ้ โอเคแล้วส่วนนี้อะค่ะเห็นมีกระท่อมเป็นหลังๆอันนี้เป็นส่วนของโซนร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นกระท่อมสำหรับให้ลูกค้านั่งทานอาหารได้แต่ละซุ้มจะมีสองแบบ
ค่ะ
คือหนึ่งแบบนั่งโต๊ะสำหรับผู้สูง
สำหรับผู้ใหญ่
สำหรับสูงอายุ
ที่อยากแบบ
แล้วจะไปฝั่งนู้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นสำหรับนั่งพื้นใช่
ค่ะ อ๋อ
หรือจะนอนเปลก็ได้
ค่ะ
นอนตะข่ายก็ได้
ค่ะ
นอนได้หมดเลยนอนหลับได้เลยอ่ะ
นอนหลับได้เลย
ใช
คือกิน่อิ่มปุ๊บง่วงปั๊บสามารถนอนพักนะคะแล้วก็เอาขาหย่อน
พูดถูกต้องใช
ริมน้ำได้
่
แอบมองมาทางนี้แอบเห็นอะไรบางอย่างค่ะทุกคน ที่นี่มีท่าเรือด้วยโอ้โหมีเรือให้พร้อมมีไม้พายให้พร้อม
ใช่
คือใครที่มาทานอาหารที่นี่เนี่ยสามารถที่จะมาพายเรือที่นี่ได้เลย
ถูกต้องครับผม
ค่ะเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
เอาไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
ฟรีค่ะ
ฟรี
คุณผู้ชมคะมินเดินมายังไม่ทันจะสุดสะพานเจอนี่ <laughs> เสียงแกงน้องห่านร้องเพลงต้อนรับมิน <laughs> อันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันเลย
ใช่ครอบครัวเดียวกันครับผม
อ๋อ
ครอบครัวพ่อแม่ลูกเขา
ระหว่างที่เรานั่งรับประทานอาหารอยู่ที่กระท่อมก็อาจจะได้ยินเสียงครอบครัวน้องห่านนะคะกำลังสนุกสนานกับการเล่นน้ำหาอาหารอยู่ที่บริเวณนี้ ว้าว อันนี้ก็เป็นในส่วนของน้องแกะกับน้องแพะใช่ไหม่คะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คือมีสามารถที่จะ
ใช ร้องใหญ่เลย สามารถป้อนนมได้ใช่สำหรับไว้ให้ลูกค้าที่มาเที่ยวป้อน
ป้อนนมให้เขาได้ อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมคะเป็นนมแพะ
นมแพะใช่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู หยิบได้เลยครับผม เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการป้อนนมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ได้ค่ะ
ยัดเข้าไปเลยครับผม
คือครอบครัวไหนที่มีลูกมีหลานนะคะ ก็สามารถที่จะพาน้องๆนะคะ มาลองป้อนนมให้กับน้องแพะน้องแกะกันได้นะ เห็นได้เลยว่าที่นี่เนี่ยจะมีน้ำล้อมรอบฟาร์มเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ น้ำเราจะอุดมสมบูรณ์
รวมสมบูรณ์มาก
ใช่มีทั้งปี ใช่
โอ้นี่มี ATV ด้วย
ใช่ไว้ให้ลูกค้าขี่เล่นชมสัตว์เลี้ยง
อันนี้สามารถขี่ได้จริง
ขี่ได้จริงครับผม
โอ้ด้านนั้นมีควายด้วยค่ะ
ได้ นี่ก็คือไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่าง
ไฮไลท์สำคัญอยู่กันเป็น1
ใช่ ใช่
2 3 3ตัวนี่ถือว่าเป็นครอบครัวหรือเปล่าคะ
ครอบครัว เป็นครอบครัวเลยครับผมใช่
อ๋อเป็นครอบครัวเลยชื่ออะไรบ้างคะแต่ละตัว
ตรงนี้จะเป็นน้องถุงเงินตัวนู้นถุงทองแล้วก็ลูกเขาคือน้องถุงเพชร
ถุงเพชรโอ้โห
ใช่
จริงๆเนี่ยควายเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากเหมือนกันเนาะในสมัยนี้
หายากสมัยนี้เราถึงต้องอนุรักษ์ไว้
และกิจกรรมที่เราน่าจะสามารถผูกมิตรสัมพันธ์
ใจเย็นลูกใจเย็น
<laughs> ให้เขาใกล้ชิดกับเรามากขึ้นก็คือการป้อนอาหารนั่นเองนะ
อ่า
รอบๆกระท่อมเนี่ยก็จะมีน้ำล้อมรอบเราก็จะสามารถเห็นน้องควายเดินไปเดินมาหรือว่าเราอาจจะได้โอกาสเห็นน้องควายเล่นน้ำอยู่แถวๆนี้นะคะน่ารักมากเลยค่ะเอากินให้หมดลูก แกงส้มชะอมกุ้งค่ะน้ำแกงส้มนะคะมีความเข้มข้นมากแล้วกุ้งก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่
The Destination.
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน บ้างแบ่งปันเวลา บางคนแบ่งปันความสุข หรือแม้แบ่งปันโอกาส และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปัน เพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เราขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้เป็นสะพานเชื่อมการแบ่งปันเหล่านี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
พี่กรณ์คะพี่กรณ์พามาตรงนี้มินเห็นมีกองดินกองทรายกองปุ๋ยเต็มไปหมดเลยอันนี้คือสวนไว้ทำอะไรอะคะ
ครับผม อันนี้จะเรียกว่าดินผสมใช่
ดินผสม
ในการเพาะปลูกของแต่ละครั้งอันนี้จะส่วนประกอบก็คือก็มีแกลบขาวแกลบดำใบไม้แล้วก็ขี้งัวใช่แล้วเราก็คลุกเคล้าผสมกันได้ที่แล้วเราก็มาหมักก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ อือฮึ อื ม ค่ะ
อันนี้เรียกดินผสม
ค่ะ
ใช่
ซึ่งดินผสมอันนี้ก็คือเราจะเอาไปใช้ในส่วนของเราเอง
ถูกต้องเพาะปลูกใช่
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้วิธีในการปรุงดินผสมดินสามารถที่จะมาเรียนมาเวิร์กช็อปกันที่นี่ได้ด้วย
ครับผม มาดูได้มาดูได้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าพี่ทำดินผสมแล้วอ่ะผลผลิตอ่ะของผักต่างๆเป็นยังไง
เจ๋งไม่เจ๋งต้องไปพิสูจน์ดูยังไม่เชื่อที่พี่พูดต้องไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
อ่า ได้ครับผม
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้พี่กรณ์ท้ามินบอกว่าผักที่นี่เนี่ยใช้ดินที่ปรุงเองแล้วสวยมากตรงนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าสวยจริงๆคือมองไปทางไหนก็มีแต่ผักแบบช่อโตๆกองโตๆเขียวแบบสวยมากๆเลยอยากรู้ว่าผักตรงนี้ที่ปลูกเนี่ยค่ะมีผักอะไรบ้างคะพี่กรณ์
ใช่ ก็ จะมีด้านนู้นก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับผมแล้วก็จะมีถ้าเป็น
ค่ะ
3-4 แถวเนี่ยก็จะเป็นตระกูลผักสลัดก็จะมี red oak
ค่ะ
green oak แล้วก็ผัก cos แล้วก็หน้าเราเลย
อืม
red coral
ค่ะ
ใช่ที่พุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะจริงๆคือใช้แค่ดินตรงนั้น
ใช่ ใช่ ดินผสม
ก็งามขนาดนี้แล้วเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช้สารเคมีเลย
ไม่มีครับผมไม่มี
มินสามารถที่จะเด็ดผักแล้วก็กินตรงนี้ได้เลย
ตัด ตัดทานได้เลย
พวกนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะเทคนิคการตัดคือตัดยังไงคะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ตัดให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่า
ตัดตรงโคนแบบนี้เลย
ใช่ นี่เห็นไหมครับผมเราสามารถที่จะหยิบมาอย่างนี้ได้เลยนี่
โอ้โหอันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะ
red coral
เลโคโลเป็นผักสลัดที่แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่มินเคยเห็นแล้วก็งามมากๆเลยค่ะให้เทียบกับหน้ามินนะคะคือใหญ่กว่าหน้ามินอีก <laughs> เทคนิคการตัดก็คือเราจะตัดตรงโคนมันทีนี้มินขอลองตัดได้ไหมคะ
ใช่กำลังโคนลงมา ได้เลยเดี๋ยวลองนะครับนี่เลย โอเค
นี่ ช่อนี้ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีกค่ะทุกคนผักนี้เนี่ยเราส่งตรงไปที่ร้านอาหาร
ใช่ไปที่ครัวโดยตรง
โดยตรงไปที่ครัวโดยตรงด้วยทีนี้อยากจะลองชิม
สด ได้ กรอบไหม
กรอบมาก
ครับผม
อร่อยมากที่สำคัญคือสดมากๆอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจอยากจะซื้อกลับบ้านสามารถซื้อได้ไหมคะ
ได้ซื้อได้เลยใช่เพราะของเราค่อนข้างเยอะอีกอย่างเลยเราก็เอาเข้าเป็นที่ครัวด้วยงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่าผักสลัดพวกนี้เราไปทำเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูข้างบนเลย
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมหิวยังคะถ้าหิวแล้วไปที่ร้านอาหารกันดีกว่าค่ะมินหิวแล้วค่ะไปค่ะ
โอเคครับผม ได้
ตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่ในส่วนของกระท่อมซึ่งเป็นไฮไลท์ของคาเฟ่ที่นี่เลยนะคะ
ครับ
ก็คือบรรยากาศดีมาก พร้อมกับอาหารที่ฟูมากๆนะคะ ซึ่งอยากจะให้พี่แนะนำเลยค่ะว่าเมนูแต่ละเมนูที่ทางร้านเรามีที่วันนี้คัดมาเสิร์ฟให้มินได้ลองทานเนี่ยค่ะ มีเมนูอะไรบ้าง
ได้ฮะ
เมนูแรกเลยเมนูอะไรคะ
เมนูแรกเลยคือสลัดแซ่บแซลมอน
สลัดแซบแซลมอน
ครับผม
ทำไมถึงเป็นเมนูนี้คะ
คือเราเอาเครื่องเคียงของผักจากสวนเรามา
ค่ะ
ใช่มาประกอบกัน
เหมือนเราเป็นทำฟิวชั่นเนาะเอาความเป็นไท่ยผสมกับแซลมอนที่มาจากแบบฝั่งยุโรปอะไรมาฟิวชั่นผสมกัน
ใช ครับผม
แล้วก็มีผักซึ่งเป็นผักที่เราเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้จากในสวน
ในสวนเราเอง
อ่ะโอเคค่ะเมนูแรกแล้วเมนูที่สองคืออะไรคะ
ยำทานตะวันกุ้งสด
ยำทานตะวันกุ้งสด
ใช่
ทำไมถึงเลือกทานตะวันคะ
เพราะว่าเป็นของดีที่นี่ผักพื้นบ้านเลยคือที่นี่จะปลูกกันเยอะเลยครับผม
อ่ะกุ้งตัวใหญ่มาก <laughs> อ่ะเมนูต่อไปเลยค่ะ
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง
ครับผม
ให้สังเกตความข้น
น้ำข้น
เข้มข้นมาก
กุ้ง
กุ้งสดๆเลยแล้วก็ผักชะอมก็คือมาจากใน
ใช่กุ้งสดมาชะอมจากสวนที่นี่
โอ้ โอเคค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
น้ำตกครับผม
หมูน้ำตกหมูน้ำตกนะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องเคียงซึ่งเป็นผักสลัดจากในสวนเลย
น้ำตกหมู ครับผม เครื่องเคียง ใช่
และนี่โอ้โหมาตัวใหญ่มาก <laughs> ปลากระพงลุยสวนค่ะปลากระพงลุยสวนของเรานี่ถือว่าเด็ดยังไงบ้างคะ
ปลากระพงลุยสวน ครับผม น้ำยำสำคัญแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆเนี่ยคือมาจากสวนเราที่เราปลูกเองด้านหลัง
ค่ะก็วันนี้นะคะทั้ง 5 เมนูที่พี่กรณ์เลือกมาให้มินเนี่ยจริงๆเป็นเพียงแค่1ใน100เมนู
ครับผม ใช
ที่
่
ทางคาเฟ่มีนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาก็สามารถที่จะมาเลือกชมดูเมนูอื่นๆได้เนาะโอเค
ครับผม
เรารู้จักกับเมนูอาหารไปแล้วต่อไปเป็นเครื่องดื่มบ้างดีกว่า
ใช่ เครื่องดื่มก็เป็นชาเขียวเลยครับผม
มีอะไรบ้างคะ ชาเขียว
ของ signature ของทางร้านแล้วก็ถัดไปทางนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่น
ค่ะ
ครับผม
มีน้ำอะไรบ้างคะ
จะมีน้ำแตงโมมีน้ำสับปะรดปั่น
ค่ะ โอ
ครับผม้
ความพิเศษของน้ำผลไม้เราเนี่ยคิดว่าพิเศษยังไงบ้าง
แก้ พิเศษคือด้วยเป็นผลไม้สด
ค่ะ
ใช่แก้ดับกระหาย
แก้ดับกระหาย
อากาศร้อนๆแบบนี้ใช่
<laughs> ตอนนี้ก็คือแบบท้องร้องแล้วค่ะทุกคนอยากจะลองชิมแล้วค่ะว่าอาหารของที่นี่เนี่ยเด็ดขนาดไหนค่ะ
อยู่แล้ว
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมอาหารแล้วนะคะ เริ่มจากเมนูแรกเมนูใกล้ๆก่อนละกันเนาะก็คือแซลมอนแซ่บ แซลมอนสดมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวน้ำเนี่ยรสชาติกำลังกลมกล่อม ไม่เผ็ดเกิน ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่หวานเกิน รสชาติกำลังแบบพอดีเลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือเมนูตำทานตะวันกับกุ้งนะคะ จะให้ดูกุ้ง <laughs> กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ ด้วยความที่แถวนี้นะคะ ก็จะมีทุ่งทานตะวันอยู่เยอะ ทางร้านก็เลยเลือกเมนูทานตะวันมาทำเป็นอาหารที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ทานตะวันกรอบมาก เวลาเคี้ยวเข้าไปก็คือแบบมันแบบหนึบหนึบหนึบเลยค่ะ เมนูต่อไป หมูน้ำตกค่ะทุกคน หมูน้ำตก นี่ คอหมูแบบฉ่ำจริงๆค่ะ ตอนเคี้ยวเข้าไปแล้วก็เราจะได้กลิ่นของตัวหอมแดง แล้วก็ โหระพาแบบว่าขึ้นจมูกเลยค่ะ อร่อยมาก เมนูต่อไปนะคะก็คือปลากระพงลุยสวนค่ะ ปลาโตๆๆแบบนี้พร้อมกับผักสดๆแบบนี้นะคะ คือตัวปลาค่ะ ทอดกำลังดี ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันเลย น้ำยำที่ยำผสมมาก็คือรสชาติกลมกล่อมด้วย ไม่เผ็ดเกินไป ไม่จืดเกินไป ไม่หวานไม่เค็มเกินไป คือกำลังดีอะค่ะทุกคน เมนูต่อไปนะคะก็คือเมนูแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ อยากให้คุณผู้ชมดูน้ำแกงส้มนะคะ มีความเข้มข้นมาก แล้วกุ้งก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ อันนี้มินชอบมาก เพราะว่าแกงส้มคือเข้มข้นจริงๆค่ะต่อไปเรามาลองชิมเมนูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะ เมนูนี้ชาเขียวพี่กรณ์บอกว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ ผ่านการคิดค้นมาหลายรอบจนได้เป็นชาเขียวมัทฉะสูตรเฉพาะของคาเฟ่สบายดีค่ะ คือเป็นชาเขียวที่ไม่หวานมาก แล้วก็ได้กลิ่นของมัทฉะแบบเข้มข้นจริงๆค่ะ อันนี้ดีค่ะ ดีจริง ต่อไปคือเป็นเมนูน้ำผลไม้นะคะ ซึ่งใช้ผลไม้สดจริงๆ อันนี้อร่อยมากค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในไม่กี่เมนูที่ทางสบายดีคาเฟ่นะคะมีนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมแวะนะคะ ผ่านมาทางลพบุรีแล้วก็หิวหิวนะคะ อยากฝากท้องกับทางสบายดีคาเฟ่ก็อย่าลืมแวะเวียนมาลองชิมอาหารกลางวันอาหารเช้าที่นี่กันนะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็ ได้แบบว่าบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ได้เห็นน้องควายแล้วก็ได้ยินเสียงสัตว์นะคะ แล้วก็ลมดีแบบนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็ขอเคลียร์อาหารที่อยู่ตรงหน้ามินก่อนนะคะ มีเยอะมาก เพราะว่ามินต้องเติมพลังก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ที่มีในสวนนี้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ ที่พักยังคงคอนเซปต์แบบเดิมเลยคือคอนเซปต์สไตล์ loft
ครับ
ห้องนี้คือแบบใหญ่มากเลยค่ะ ห้องพักนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
32 ตารางเมตร
32 ตารางเมตร
ใช่
The Destination.
ณ จังหวัดน่าน อำเภอทุ่งช้าง ผมออกเดินทางเพื่อตรงเข้าสู่บ้านมณีพฤกษ์ ดูเหมือนที่นี่จะมีถ้ำที่ชื่อว่าถ้ำผาผึ้ง ผมมาถึงทางเข้าของถ้ำผาผึ้ง ที่นี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครเหยียบย่างเข้ามาเท่าไหร่ หมู่บ้านที่โดดเด่นเรื่องกาแฟเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยในหมู่บ้านก็จะมีพวกเหมือนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในชุมชนเนาะไปดูผ้าปักม้งไปดูกาแฟคั่วมือ
กินได้ไหมที่ทองแดงๆลูกชิ้น
แบกเป้เที่ยวคนเดียว The Gaijin Trips ดอยผาผึ้ง วันเสาร์ที่ 22 เมษายน 21 นาฬิกาที่ True Insight True Visions ช่อง 113 และ 335
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
The Destination.
หลังจากที่เราทำกิจกรรมไปหลายอย่าง กินอิ่มแล้วอร่อยแล้วทำกิจกรรมไปเยอะแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีที่พักด้วยสำหรับใครที่อ่ยากจะมานอนพักให้แบบว่าสบายใจก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ
ใช
ที่นี่ก็มีที่พักหลากหลายห้องเลยใช่ไหมคะ
มีอยู่5ห้องครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่700 บาท
700 บาทโอ้ยไม่แพงเลยนะคะแต่ละหลังมีความแตกต่างกันไหมคะ
ใช่ ครับผม ความแตกต่างกันนิดหน่อยรายละเอียดโดยภาพรวมก็จะคล้ายๆกัน
อยากจะเห็นบรรยากาศข้างในแล้วค่ะ
ได้เชิญได้เลยครับผม
โอเคค่ะ โอ้โห เข้ามาในห้องที่พักยังคงคอนเซปต์แบบเดิมเลยคือคอนเซปต์ loft สไตล์ loft
ครับ
ห้องนี้คือแบบใหญ่มากเลยค่ะ ห้องพักนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
32 ตารางเมตร
32 ตารางเมตร
ใช่ห้องใหญ่เป็นห้องใหญ่เลยครับผม
ขนาดเท่าแบบคอนโดห้องหนึ่งเลยนะคะภาย่ในที่พักก็จะมีอะไรบ้างคะ
ใช มีเตียงมีโซฟาแล้วก็มีตู้เย็นมีอุปกรณ์
อ๋อ
ใช่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
ครับผม
คือมีครบเลยค่ะ คุณผู้ชมพักสามารถนอนได้กี่คน
ใช่มีครบเลย สามารถได้หนึ่งครอบครัว
หนึ่งครอบครัว
ใช่ใช่พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกนอนด้วยกันได้
ครับผมครอบครัวเล็กไหม
เอาครอบครัวเล็ก
<laughs>
โซฟาใหญ่มากค่ะทุกคนนอนได้แบบว่า2 คน 3 คนนะคะและที่สำคัญเลยทีวีก็ใหญ่
จอใหญ่ครับ
เตียงใหญ่โซฟาใหญ่ทีวีใหญ่นะคะแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่อีกทุกอย่างคือแบบใหญ่มากถ้าเกิดว่าตอนแรกพี่กรณ์ไม่เฉลยราคามินไม่คิดว่าที่พักนี้จะราคาแบบแค่หลักร้อย
ครับผม ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อยถูกมาก
ไม่แพง
ราคาเรารวมอาหารเช้าหรือยังคะ
ยังไม่รวมครับผมก็จะมีของข้างหน้าเลยเป็นร้านอาหารมีคาเฟ่เราสามารถที่จะสั่งแล้วก็จะมีพนักงานมาส่งถึงห้องได้เลย
อืม ค่ะ และที่สำคัญนะคะในห้องนี้เนี่ยจะมีประตูบานใหญ่ที่เราสามารถจะเปิดรับลมเห็นวิวก็ถือว่าที่นี่นะคะสบายดีคาเฟ่คือมีที่เที่ยวมีที่กินมีที่พักมีครบจบในที่เดียวนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาพักผ่อนนะคะก็สามารถที่จะมาพักผ่อนในห้องที่แบบใหญ่ขนาดนี้วิวสวยขนาดนี้ในราคาที่ไม่ถึงหลักพันค่ะ
ครับผม ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ1วันที่สบายดีรีสอร์ทคาเฟ่แอนด์ฟาร์มถือว่ามินได้ทำกิจกรรมแบบครบวงจรเลยเนาะคือได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการเกษตรได้ตัดผักได้ชิมอาหารอร่อยๆที่ทำมาจากผักสดๆจากฟาร์มนะคะรวมไปถึงได้เจอสัตว์ทั้งห่านทั้งควายทั้งแพะทั้งแกะนะคะที่สำคัญเลยก็คือที่นี่เนี่ยยังมีที่พักแบบครบวงจ่รด้วยนะคะอยากจะรู้ค่ะว่าถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่จังอยากรู้ว่าที่นี่มีเวลาเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ใช ของสบายดีคาเฟ่จะเปิดที่อยู่ที่8:30
ค่ะ
ปิด1 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารครับผม อ่า
เปิด 8:30 ปิด
ครับผม
1 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมาก็อย่าลืมมาแวะเวียนที่นี่กันนะคะแล้วสำหรับตัวที่พักเองอะค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
1 ทุ่ม ทุกวันอังคาร มี2ช่องทางช่องทางที่1อยู่ที่ติดต่อที่ร้านกาแฟหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
ค่ะ
ช่องทางที่2ทาง inbox ทาง Facebook พิมพ์คำว่าสบายดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มเข้าไปสามารถ inbox มาสอบถามราคาได้หรือว่า
สอบถามราคาได้จองได้
ถูกต้อง
วันนี้นะคะมินมาเที่ยวที่นี่ก็ทั้งสุขกายสุขใจสบายดีเหมือนกับชื่อของที่นี่เลยนะคะสบายดีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะก็ขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ขอบคุณครับ
พิเศษเช่นเคยนะคะสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางเพียงร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกกันที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าทุกคนชอบทำกิจกรรมไหนนะคะในไร่สบายดีแอนด์รีสอร์ทนะคะก็สามารถที่จะร่วมตอบคำถามกันได้เลยนะคะที่เพจ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะผู้โชคดีก็สามารถรอรับของรางวัลกันอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาไปฟังเฉลยคำถามแล้วก็ผู้โชคดีของประจำสัปดาห์ที่แล้วกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะมินก็ได้มาเที่ยวในสถานที่ที่สามารถจำลองวิถีชีวิตชาวท้องทุ่งท้องนาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะมินคิดว่าที่นี่เนี่ยสามารถมาเที่ยวกันได้แบบเพื่อนหรือมาแบบคู่รัก หรือมาแบบครอบครัวก็สามารถมาเที่ยวกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรือว่าอยากจะชมรายการในตอนอื่นๆนะคะ ก็สามารถชมย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ อย่าลืมติดตามทางรายการนะคะ ช่อง TNN ช่อง 16 กันเยอะๆนะคะ วันนี้มินและรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The Destination.
สิ้นสุดหยุดยาวสงกรานต์แห่กลับกรุงเทพมหานคร ถนนสายหลักจราจรคับคั่ง ซาอุอียิปต์ระงับเที่ยวบินเข้าซูดาน หลังสู้รบดุเดือดเป็นวันที่2ติดตามได้ใน TNN News ข่าวเย็น 15:30 น.เป็นต้นไป
TNN ช่อง 16 เสิร์ฟสาระความบันเทิง พร้อม 3 บริการเสริมพิเศษ ปรับเวลาใหม่ 10 เมษายนถึง